สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะ
ั บ
หวัดดีนะคะ หวัดดีซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานค่ะ มื้อนี้ได้ฟังเสียงปู่ตาของเราเนาะค่ะ
ครับผม
ปู่ตา ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่ เก้าเก้าแปด เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ปู่ประทานโชคลาภเนาะค่ะเนาะ ห่าเพิ่นให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน เพราะว่าปู่ก็เว้าเป็นปัญหานั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ว่าค่าย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยฝากร่วมบุญมานำ ยิ้มขึ้นค่ายนำแหน่ พอได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานว่าซั้น
ครับผม ครับ
หารอฟังนำกันเนาะค่ะ เทิงพ่อหำค่ะ พ่อหำแม่ประไพเพิ่นก็
พอทำกับนอนบ่หลับมื้อนี้ก็มาอีกแล้วมื้อนี้
มานั่ง <laughs> เลานอนบ่หลับ เพราะเลาเป็นเจ้าภาพหมอลำเด้ยิ้ม <laughs> ค่ะ
ครับผม
ฟังปู่เนาะค่ะเนาะ
โอ้ยใช้ละท้องคือว่าใช้นิ้วโป้งให้เรื่อง
ท้องใส่นิ้วโป้
ไม่คู่เรื่องอีกแล้วเรื่องอีกแล้วใช้
อยู่ใส่บ้านไอ้บ้านหาให้ปู่นะ
โอ้ยจะรู้ทางไหนนี่ดินี่ไง้
โอ เริ่มบ่ได้เนาะปู่
ว่าเรื่องบ่ได้แล้วบ่ใช้ครบสิบบ่ได้หรือเห็นบ่เรื่องจนได้เรื่องไม่คู่คือเรื่องคือเรื่องเรื่องเออมาบ่ได้รับขันได้เรื่องอืม
โอ้ ใส่ครบ
นิมนต์ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดอืมนิมนต์ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดนิมนต์ปู่ชื่อพระขาวฉายาเก้าเก้าเปิดอืมเออมือนี้มือฉันวันดีวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเกิดลูกหลานขอกราบคารวะเด้ออีพอเด้อบ่ได้ยินเสียงปู่ตาดุนบ่รู้ว่าปู่ตาร่วมเสียหายตายเสียจากหรือยังว่าฉันยังอยู่เด้อเออว่าตายง่ายดอกปู่ตาตายบ่เป็นดอกอืมเออมือนี้วันที่สิบหกลูกหลานขอกราบคารวะทั่วโลกเนาะลูกเนาะ
อีกแล้ว ครับปู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทุกสิ่งทุกอย่างคือเหตุมาเออสักการะกราบไหว้คือใครคือว่าทุกพระองค์บักพร้าวเก้าหน่วยบักกล้วยเก้าหวีผลไม้เก้าอย่างมือจะเก้ากับเก้าเด้อมือเนี่ย
เก้าดีติปู่
เออเก้าก็ดีระเยี่ยมคลิปก็แห้งดีหลายนั่นแหละอืม
ครับ อันหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เออเก้าดีคลิปดีปากเพื่อนนี่เขาว่าฉันตัวเออมันคือปูไปนาบักแตงข้างนะหน่วยไป เอออย่าฟังร่ำขอยืมมันคือเสียเวลาเอารับขันก่อนก็ถือไปนามาหลังเนาะ
ครับปู่ <chuckles> ครับ
เออรับขันลูกร้านที่ร่วมบุญมาจากต่างประเทศนางสุจินดาศรีสะโคตแล้วก็นายปือดาศรีสะโคตคือพอเออขอสะสมสร้างบุญเพื่อจะได้เบิกบุญได้ว่าท่านอืมอ้าว ต่างประเทศน้ำบ่ถ่วงบ่เริ่ม
บ่ท่วมครับปู่
อืม เออมันคือเครื่องบินอยู่ข้างฟ้าเนาะ
ครับ
เออตกลงมาจากฟ้าอืมตกลงมาจากฟ้าก็คือน้ำเนาะ อืม เอาจังคืออืมผู้ใดรู้ต่างประเทศ อยากมาหาพ่ออืม มันขึ้นเครื่องบินได้บ่ หน้าฝนเขาว่าให้ขึ้นนะ
หน้าฝนบ่ให้ขึ้นติปู่
อืม งดไว้ก่อนงดไว้ก่อนงดไว้ก่อนผู้ใดอยากมากก็จองตั๋วไว้จองตั๋วไว้เด้อลูกเด้อจองไว้อืมจองไว้ ช่ำค่าน้ำมันลดลง น้ำมันลดลงใครอยากมาหาปู่ตาช้ายาเก่าเก่าเกิด ให้อธิษฐานจิตเด้อลูกเด้อ อธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืม ขอให้ผู้ข้าได้มีโอกาส เออได้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้มาเบิ่งแม่คู่เฮ็ดแม่คู่สร้างอืมมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้า สิบเก้านอดอืมหาผู้ใดอยากมีโอกาสมาเบิ่งเจดีย์รุ่นสิบเก้านอดกะพากันอธิษฐานเอาเด้อลูกเด้อ
ยิ้มเห็นเมื่อวานนี่งามงามปู่
อืม อืมงามบ่งามงามบ่
งามครับ
ช่างเฉยบ่ช่างโชว์หมดคือๆนะอืม
ครับปู่
ถ้าช่างเฉยโชว์หมดเนาะโอ้ สวยงามอร่ามตามาก นี่คือเมืองสวรรค์นะลูกนะ
ครับปู่
ทุกคนได้ร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างด้วยบุญบารมีคือสะสมทางบุญมาทุกคนนั่นละ เออผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ผู้ใดบ่เฮ็ดกับบ่ได้ มือแค่นั้นอืมผลบุญคุณท่านอยู่ที่เฮาเฮ็ด ผู้อื่นเฮ็ดมันบ่ได้ไปฮอดเจ้าของนะอืมผู้ใดกินผู้ใดทาน ผู้นั้นก็ได้แล้วลูกเด้อเออเป็นคติธรรมสอนใจลูกหลานเออขอให้นางสุกินดากับนายปืนยามือโขกมือดามือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อจองตั๋วเครื่องบินมาขั้นจากมากก็ได้ชิบเก้านั่นนะอืมนะ เออจองไว้ค่าตั๋วชิบเก้า อืมมือแค่นั้นแหละบ่มือหยังหลายหรอก เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางอ่อนนิชาคำนกคุ้มขอกราบคารวะขอสะสมทางบุญขอกราบคารวะพอคือเบิกบุญได้บ่มือนี่ของอีนางอ่อนนิชาได้อืมได้ให้ทำมาค้าขาย ให้ทำมาค้าขึ้นแล้วลูกเด้อด้วยแรงอธิษฐานเนาะคือหอดอีพออยากมากราบอีพอชื่อหอปู่ชื่อบ่ขาวเด้อชื่อ เก้าเก้าเปิดให้อธิษฐานเอาขั้นอยากมาเด้ออีนางอ่อนนิชาเด้อ ค่าเครื่องบินเขาเอาชิบเก้าหวดอืมค่าเครื่องบินเพราะว่าผลมันตกหลายเออเขาได้เอาเพราะเพื่อนเขาเอาถือถือเอาชิบเก้าแล้วลูกเด้อ
ไปกลับได้บ่ล่ะปู่ สิบเก้า
อันนี้ก็เริ่ม
สิบเก้านี่ไปกลับได้บ่
ไปกลับได้ก็เริ่ม
ไปกลับได้บ่ปู่
ไปยังถือว่าไปกลับได้ไปกลับได้นะลูกนะอ้าวให้อื้อนั่งหลับมือโขกมือหลับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอันนี้ของผู้ใดเออเอฟคือผ่านมาทั้งของแต่โง่ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาเออผู้รักหาผู้รักสิบอืมอ่าบ่เป็นงั้นเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรขอใส่คุ้มข้างบุญพ่อเบิกบุญได้เออพ่อได้ขังมาหาเกิดอยู่สิบเก้านวดเอามือโขกมือดับมือโขกมือหมันหึ่งๆแล้วก็ด้วยๆแล้วลูกเด้อเออได้คือได้เสียงรูดบาทเดียวเห็นรูดอืมอันนี้ก็มาทั้งของแตงโมคือกันเออนั่งนั่งใจบุญมากอืมโอ้หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงงามอ่ามือโขกมือราบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเออเอาค่อยปืนค่อยไปดูสิบุญชี้ทางนะเริ่ม
ครับปู่
กูข้างก็รอกกันเยื่อกูก็ถือเลือกสักเชื่อว่าค่ะว่าถ้าถือแล้วมันถึงเชื่อเดี๋ยวจะต้มอืม
สาธุสาธุปู่
เอออันนี้ผ่านมาทางช่องไอซ์อืมไอซ์เออเขาเขียนว่าไอซ์มันมืออันนั้นกระทั่งเรื่องพ่อไปเลย
ครับปู่ <chuckles>
เออมันเปิดก็แข็งเนาะป้านั่งเมื่อยกับมือจนอืมขโมยเออโอ้หลายผู้หลายคนมือหอนได้บ่แค่ตื่นกับมือได้บันทมมันคือตื่นสวยคือนั่งนาท่าขาเด็กโอ้ยเรื่อง
ครับ
คือนั่งนาท่าขาเด็กมันไม่ได้ลูกได้ผัวน้ำเขาดอก
ครับปู่
ตื่นสวยสวยเรื่อง
ตื่นสายติปู่ <chuckles>
เออผู้ให้กับผู้ให้เลยก็เลยแต่มันบ่ขาวน้ำเขาเชื่อเรื่อง
ครับ
เออแต่ว่ามันใครดูเมียมันให้ออกคืบน้ำอยู่
<laughs>
เออมาเป็นนางเอกว่าจังอืมโอ้สิเดือนนางเอกเด้อเนาะเออจังว่าบอกเสียเอกกับพระเอกเด้อโอ้สิเดือนพระเอกเด้อเออสิเดือนพ่อเริ่มสิเดือนน้ำพ่อบ่เริ่มเออคือบอกเสียเอกกับพระเอกเอออีนางเอกกับอีนางนาชาเขาได้ขั้นว่ามันถูกมันกูจักมาเบิ่งเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
อีพอจะบอกหลายของจะขันหนักขันจ่าได้ถูกผู้งามผู้ดอกว่ากันคือนักนักข้าวว่าต่างบ่เติมคือคือนั่นน่ะบ่อยากขาวพุ่นมันเสียงคอน่ะมันว่ามันบ่อยากขาวว่าฉันเริ่ม
<chuckles> ครับปู่
เออก็ว่าไปกันละเริ่ม
ครับ
พ่อเด็กแค่คนอื่นเนาะอืม
ครับ
เออให้เอฟคือสายบุญมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ถึงถึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะอืมจากพันมาทางอีนังไอเนาะอีนังไอบ่มาบ่มึง
ไป อั่น ไอ้ไอ้หยังบุครับปู่
อืม
ไปเรียน
มันไปไอหยัง
ไปเรียนครับ
อืมแล้วมันไปไอเรียบรู้
เสียดายอยู่ซั้นปู่
อืมเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเนาะอืมอันนี้เอฟคือร่วมบุญมากับยืมเนาะ
ครับ ครับปู่
ยืมคือผ้ารวยมือหนึ่งอะยืมคือผ้ารวยมือหนึ่งอะอืม
สาธุสาธุปู่
เอฟคือที่ร่วมบุญมามือไรคือไร้เสียงไร้เรื่องไร้น้ำอืมมันแล้วแต่ใจใช้คาถาดอกยืม
ครับ
แล้วแต่ความเชื่อของคนดอกอืมผู้ใดบ่เชื่อกับบ่เบิ่งบ่ได้ยากเด้อล่ะ
ครับปู่ ครับ
เออผู้ใดสิเรียกปู่ตากับบ่เป็นหยังเด้อล่ะอืมพ่อบ่เสียไผมาเรื่อง
ครับ ครับ
พ่อก็นั่งบอกของพ่ออยู่นี่อยากฟังก็ฟังบ่อยากฟังก็บ่ฟังเท่านั้นล่ะยืม
ครับ
เออเรียกก็บอกว่าถือกูเสียแล้วคือว่าฉันบอกว่าถือแล้วคือมันบ่ออกก็บอกว่าถือแล้ว
ถือว่าเป็นบุญของลูกหลานที่ปู่
เออ
ที่ปู่มาสอนคติธรรมให้ฟังครับผม
อืมเออพ่อบ่ได้มาบอกเด้อคือเว้านี่พ่อมาเว้าซื่อๆนะ
ครับ ครับปู่
เออออกบ่ออกกับกองฉลากคนนี้เขาออก
ครับ
อืมแม่นบอก
ครับปู่
อันนี้พ่อเป็นคติธรรมสอนใจให้ลูกหลานเคยๆ
ครับ
เออเว้าเรื่องว่าสื่อสารมหาเกิดอยู่สิบเก้านอดก็ว่าจังซี่มันสิเป็นจังได
ครับปู่ แม่นอยู่ปู่
หอปู่ตาฉายาเก้าเก้าเกตก็เขียนเก้าเก้าเกตไว้คือเฮ็ดจังได
ครับ
หอปู่ที่พวกเขาฉายาเก้าเก้าเปิดก็เขียนเลขเก้าเก้าเปิดไว้คือว่าจังไดคือว่าพ่อบอกเลขจังบอกเรื่อง
ครับปู่
เออก็พิจารณาเอาเรื่องนี้จะของก็ได้เนาะ
ครับ
คนเฮาอยู่ที่สติและปัญญาอยู่ที่ความเชื่อและไม่เชื่อไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะลูกเนาะเออถ้าใครทำได้คนนั้นก็ถือว่าบารมีเขาถึงแต่คนไหนที่พูดให้คนอื่นทำไม่ได้บารมีสูญเปล่า <laughs> โอ้มวนหรือหำเออหาม
ครับผม
ยังคือมวนไปหนาอยู่หรือหำยังบ่ทันได้แล้วหรือยังคือมือบุญไปหนาอยู่หรือเรื่อง
ครับ
บุญบ่ได้เหมือนเดิม
สาธุ สาธุปู่
ออกพรรษาบุญแห้งหลาย
แม่นอยู่ครับ
บ่จักออกพรรษาเท้าพระเจ้าบ่จักวงดนตรีดนตรีบ่จักหมอร้องหมอรำเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
ก็สิได้นำมาถือมางานนั่นแหละเรื่อง
ครับปู่
คันบ่ถือบ่งานเขาบ่เอิ้นว่าบุญเข้าใจงาน
ครับปู่
เออเอฟคือสายบุญอันนี้ก็ได้อืมเอออยากหอยอยากแขนมามันผิดหรือบ่พอบ่ผิดท่านสิบหกก็บ่ผิดท่านสิบเจ็ดก็บ่ผิดสิบแปดสิบแปดนี่สิบแปดนี่มันผิดอยู่
ทานสิบแปดผิดอยู่แม่นบ่ปู่
ผิดตรงท่านสิบเจ็ด สิบหก สิบเก้าบ่ผิด
ครับ
สิบแปดผิดเอ้าปู่ว่าให้หยังไม่ครู่ว่าหมู่บ้านว่าให้หยังไปยึดขนาดถึงเบื้องรัฐบาลว่าจังว่าไรอืมพ่อจะเว้ามาเริ่ม
ครับปู่
อืมก็คือเฮ็ดจังไหนนะมันเบาไปเรื่อยมันเอาขึ้นบ่ได้เริ่ม
ครับ
เขาบ่ให้คืนพออืมก็เรียกแต่อันนี้แล้วแต่บุญบารมีใครมันอยากท่านเขาได้ท่านก็ยืมอันนี้พ่อมือให้เลือกแม่นบอก
ครับปู่
อ้าวพ่อสิไปบือบังคับคนใดรู้บอกบังคับว่าต้องท่านสิบเจ็ดเด้อมึงจะคือได้พ่อบ่ว่าเด้อผู้ละคนท่านสิบเก้าเด้อมึงจะคือได้ท่านสิบเจ็ดมึงจะคือได้ท่านสิบหกมึงจะคือได้อันนี้พ่อไม่ได้ระบุนะพ่อเพียงแต่บอกว่าคนเฮาอยากกินอยากทานสิบหกบาทก็ได้สิบเจ็ดก็ได้สิบแปดมันบ่ได้สิบเก้ามันก็ได้เพราะว่าจังคือเด้อล่ะอืมการกินการทานบ่ได้บีบบังคับไผเด้อเริ่ม
ครับปู่
เอาไปหยังจังบ่ได้สิบแปดพอมันบ่แม่นเงินติแม่นรู้แต่มันบ่ได้ก็คือว่าจังไดอืมก็เว้าแค่นี้คือว่าพ่อบอกเลยคันบอกแม่นบ่เริ่ม
ครับปู่
อันนี้พ่อเว้าเรื่องการกินการทานลูกหลานบ่ได้บีบบังคับผู้ใดผู้ใดมือคือไก่ใช้ค่าค่าอยากกินอยากทานอยากร่วมเฮ็ดร่วมขางมหาเจดีย์ร่วมสิบเก้านวดก็แล้วแต่คือเฮ็ดบ่ต้องรอเงินล้านดอกอืมเงินได้เงินแสนนั่นชาตินี้เฮ็ดจังได๋หาบุญบ่ฮอดเงินล้านเฮ็ดจังได๋เอิ่มมันสิได้กินได้ทานน้ำบ้านน้ำเมืองเขาบ่
บ่ได้กินแต่ทานครับปู่
แม่นบ่ซั่น ก็จังซี่แล้วลูกหลานอยากเฮ็ดนำน่ะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหกอืมก็เฮ็ดมาซั่นตัวอืมแล้วแต่ใจไผมันเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้ลูกหลานทุกคนที่มือรายคือรายเสียงมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญทำมาค่ะขึ้นแล้วลูกเด้อทุกผู้ทุกคนนะนะเออมันยากน้ำน้ำถ่วมมือไรเดินไปใช้มาใช้มันยากเรื่อง
ครับ
อันคืออย่างงัวก็ไปน้ำน้ำคือระบาด
ยากแต่นำน้ำบ่ปู่
โอ้
ท่วมครับ
ยยากแต่น้ำน้ำอืมตกมาเดือนนี้มันมือน้ำกระดอกกระเดือเธอลืมเด้ออืมไปใช้มาใช้มือแต่น้ำน้องค่ายกับมือน้ำไปขอนแก่นกับมือน้ำมาเมืองอุดรกับมือน้ำไปโคราชก็มือน้ำอืมไปกรุงเทพแค่น้ำหลายเรื่อง
ขาดน้ำบ่ได้แม่นบ่ปู่ ครับ ครับปู่
อืมหลายคือเก่าอืมเชียงรายไม่อยากพูดปูอองน้องอองรองอืมเอออันนี้ลูกชายชายถวายน้ำขอกราบคารวะพร้อมกับคารวะปูจ่าปูชื่อพระขาวลูกขอถวายเออเกดีย์สิบเก้ายอดว่าท่านว่า พร้อมกับพวงมาลัยเนาะอืมดอกมะลิเออพร้อมกับเอื้องโรงน้ำเต้าหู้อืมในว่าคือคือผ่าเนาะเอออ่ะให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมายเด้อค่ะค่ายถวายน้ำเด้อลูกเด้อจะเลื่อนจะเลื่อนช่างมากค่ะคืนเออพ่อก็คือให้รางวัลดูดอกเออพ่อได้ไปได้มาพ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันจักสิบเก้าบาทเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
อืม ให้ค่าค่าสิบเก้าบาทอืมให้อย่ามาหาพ่อน่ะลืมเออพ่อได้ไปได้มาเอาจะเลื่อนจะเลื่อนอันนี้ชาลิสาอืมพร้อมกับนางบัวเพื่อนถือขาวพร้อมครอบครัวอืมร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์เจ้าย่าอืมองค์เจ้าย่าเก้าเศียรหนึ่งพระองค์อ่ะให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูกอืมลูกหลานพ่อมันหลายก็เริ่ม
ครับปู่
อืมอันนี้นางอ่อนอนงคือมืออืมเยาวรัตน์โผเกอร์อืมขอค่าเช่าห้องเจ้าพอมาค่ะ <laughs> โอ้ค่ะ